มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ก่อนไปเฮ็ดงานเด้อนี้เด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้มีหยังวะติมีทอดไข่ มีทอดไข่ทอดไข่ น่ากินบ่ ทอดไข่ เป็นเมนูที่แบบว่า กินประจำพี่น้อง กินง่ายแล้วก็กินประจำ บ่มีน้ำผงน้ำพริกอีหยังเด้อมื้อนี้เด้อ เพราะว่าเป็นเวลาเช้าพี่น้องคันกินก็จะเจ็บท้องจะแสบท้องกินเผ็ดหลายก็ได้ อืมครับ เมนูทอดไข่ ใส่กระเทียมใส่ซีอิ๊วขาวแซ่บ ผู้ใดเคยกินเนี่ยเมนูนี้เป็นเมนูโปรดข้อยเลยล่ะ กินแล้วก็จะไปเฮ็ดงาน ถ้าเป็นผัวนี่แห้งโพดได้เนี่ย แห้งโพดวิตามินบ่มีว่าซั่น เช่นเก่าเช่นเคยฝนตกอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ สิบเอ็ดโมงสามสิบหกนาที ลูกก็ไปโรงเรียนผัวก็ไปเฮ็ดงานผัวเข้างานตั้งแต่ตีห้าพุ่นนะผัวนะ แต่ละมื้อแต่ละเว้นเวลาของตัวเองนี่แทบจะบ่มี เวลาเด้อเวลาที่แบบว่ามีให้ตัวเองคือเวลานอน บางเทื่อนอนก็บ่ฮู้แล้วนะเนาะว่าเฮ็ดหยังแด่นอนท่าใด <laughs> แล้วก็เวลานั่งกินข้าว ถ้าข้อยทอดกินนี่สิเฮ็ดแบบแห้งๆกรอบๆ มื้อนี้ฟ้าวซื่อๆ บ่ฟ้าวก็เฮ็ดกรอบๆได้จักหน่อย แซ่บๆ ข้าวก็คือสิบ่กินหมดดอกข้าวนี่ก็ได้ ที่จริงถ้าไปกินอยู่บ่อนเฮ็ดงานก็ได้เดะ แต่ว่า แค่สองชั่วโมง แต่ว่าก็กินอยู่เฮือนนี่ล่ะ เคิ่งแล้ว บ่แม่นสองชั่วโมงนะสามชั่วโมง แต่ว่าก็กินไปก่อน อิ่มแล้วพี่น้อง ข้าวบ่หมดซ้ำดอกข้าวนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย